ไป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 ทางมึงเด้อ พ่องูครับผมเบิ่งคุณ ไปไปไป มาเด้อไป แต่ทางมึงเด้อ ไป ไปไม่ออกมันก็เริ่มออกมาแล้วเนาะ ไปไปไป ไปไป ทางมึงเด้อ งูหน่อยครับผม สวัสดีครับผม พอกันตอนบ่ายๆครับ ได้อุปกรณ์การล่าไหมครับผมนี่ครับ กรงดักกระรอกครับกับดักจอนฟอน เจ้าของร้านว่าใส่ฮอตฟันได้ท่านสิคือบ่ เจ้าของร้านว่าใส่ฟางอะไรครับ สีร่องครับผมนี่ครับเนี่ยมันเป็นกล้วยครับผม นี่ กล้วยใช่ครับอันนี้กรงน้อยสิไปหากระรอกครับผมกรงใหญ่นี่สิไป ดักจอนฟอนครับ แต่ว่าเจ้าของร้านมันว่าดักฟันกันได้ท่านสิลองมึงครับผมมันสิคือบ่ รอหลุนรอจานครับเด้อเดี๋ยวจะขึ้นไปหางครับผม วันนี้ขึ้นมากับพานเบียร์ครับเนี่ย ยินสุบยาครับ ก็ผมครับ ขึ้นทั้งผู้ครับมันนี่ ใบไม้เริ่มเขียวแล้วครับนี่ใบไม้ เริ่มเขียวว่าซอสครับใบไม้นี่ รอหลุนรอติดตามครับเด้อ เชียงเบียร์ เอียงลงมา รอยต่างครับผม เดี๋ยวจะขึ้นไปใส่แล้วด้วยครับ เสียงเอียงมากไป เรียบร้อยครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับนี่กลกระรอกครับนี่กลมันนี่ครับหลังหนึ่ง นี่หลังหนึ่งครับ เราลงเราติดตามครับเด้อ ผมมาใส่วางผมขึ้นห่างครับนั่นห่างเก่าผม ต้นไม้ต้นนึงครับนั่นเห็นปะ นี่ครับ เราหลุนเราติดตามครับผม พันเบียร์ฟังเบียร์ ผมครับอันนี้เป็นนาพาครับผม พันเบียร์อยู่ฟังคุณครับ ผมครับ ย่างผม เขาจะขึ้นห่างครับผม แค่ขึ้นโคกไม้ตรงนั้น ผมจะขึ้นโคกนี่ครับ นี่ครับ รอหลุนรอติดตามครับเด้อ วันนี้ ขึ้นมาใส่กระรอกครับผม แต่ก็จะนั่งห่างจะเข้าครับ รอมันจะหมันครับผม นี่ครับ สิดักยิ่งกระรอกครับผม รอติดตามครับผม เบิ่งบรรยากาศโดยรอบครับผม อยู่สูงครับผม อยู่สูงเปิดแล้วครับ คุณครับพื้นดิน หน้าผาครับผมคุณครับ นี่ผมมาใส่กระรอกแล้วก็เลยขึ้นมานั่งห่างครับผม นี่ครับ พานเบียร์ที่ฟังผมพานเบียร์พูนยุ่งสูงครับเป็นราคา ครับ พานเบียร์ยุ่งสูงครับ ผมอยู่สูงเติบผม ครับพื้นดิน ครับมาหางกระรอก มาหางกระรอกมันมาจอบยิ่งกระรอกครับ จอบบงฟ้านครับผมอาเทียมเข้ามา ครับบรรยากาศโดยรอบ เบิ่งครับ หลังจากที่ใส่กระรอกแล้วครับผม เดี๋ยวรอลุ้นรอติดตามครับผม ว่าจะมีอย่างมากวะ มาจอบยิ่งฟ้านองครับ มันสิมากครับผม ฟังครับมันจะมีอย่างมากบ่ พูดครับพานเบียร์ยุ่งสูงครับ อยู่ฟังพุ่นครับผม อันนี้เป็นหน้าผาครับผมหน้าผามันกันไว้ ครับ รอลุ้นครับผม ว่าจะคือบ่ เดี๋ยว อาจจะมีฟ้านมาครับเนาะ เมื่อกี้นี่ผมได้ยินเสียงนกมันฮ้องครับ เสียงมันตื่นเสียงอย่างครับ เสียงอย่างทางพูดครับ ส่วนเทิงครับผมทางครับ ผมไม่รู้ว่านกมันตื่นเสียงอย่างเนาะ จุ่มเทิงครับผม เสียงมันตื่นอย่างผมก็รู้กันนะ เห็นกระรอกออกมาตัวเดียวครับผม แล้วก็ออกมาอีกเลย นางมันนี่ครับสงสัยมันตื่นผมมันเลยบ่ มันเลยบ่ออกมา พานเบียร์ที่ฟังผมครับพานเบียร์ พูดครับกุกไม่ใหญ่หน่อยครับ แบบนึงครับผม พูดครับเจ้ากกไม่ใหญ่ฟังผมพานเบียร์ คนละฝากครับอันนี้มันเป็นเหว พานเบียร์อยู่ฟังพุ่นครับ ถ้าผมก็เงียบกันทั้งพุ่นผมก็ห้องแห้งไว้ว่ากาเอินซื้อ หอนอยู่ในป่า นี่ครับผม นี่ครับของผมนั่ง นี่ครับงาไม้ ดูทางนู้นนะครับ นี่เป็นไม้ลมครับผม ยาวครับพุ่นนะ ตัวนี้ประมาณ 4 โมงแรกหรอกคิดว่านะ ท่านบ่คือกับจีลงครับผม คือเขาครับ ท่านบ่คือก็ได้ ท่านว่ามาเขาจะพากันนะครับเด้อ เดี๋ยวตลอดรุ่นนั้น กงดักจอนฟ้อนครับผม ว่ามันสิเป็นจังได เดี๋ยวลงจากห้างไปนี่ผมก็ไปใช้ผมจะไปดักจอนฟ้อนนะครับเนาะ หมองที่ผมไปพอ เมื่อวานก่อนครับกลางคืนผมไปเตะกบเลยพอมันครับ วันนี้ก็เลยไปซื้อกรงมาใส่ รอบังครับผมว่าจะเป็นยังไง เอานะครับผม ลงครับ มองส่งผมประมาณครับผมคือเก่าครับผมประมาณคือเก่า3คลิปแล้วครับผม2คลิปแล้ว บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับ3คลิปนี่ขึ้นมานั่งห่างเลย เดี๋ยว รอรุ่นนั้นนะครับเด้อ เดี๋ยวถ้ารอรุ่นใน กรงดักจอนฟอนครับผม กับกรงใน ดักไอ้กระรอกนะครับเนาะ เดี๋ยวจังใดกันมัน ถือผมก็สิลงคลิปก่อนแล้วครับผม รอรุ่นครับผม ว่า รอลุ้นนะครับเนาะไอ้ กรงดักจอนฟอนครับ ที่ผมซื้อข้างใน เดี๋ยวจังใดกับมันก็จะได้ลงคลิปบ้างเก่าครับ คลิปนี้ก็คือเรามันบ่คือดอกครับ เลยผมขึ้นมาสวยก็บ่รู้นะครับแต่ว่าตอนเช้ามันจะมี ห้อยมาหากินน้ำแล้วเนาะมันมีบวกน้ำอยู่ข้างล่างครับ ทางหัวทางหุ่นครับฝุ่นทางหุ่น อยู่ข้างล่างครับผมอยู่ข้างล่างจะเป็นบวกน้ำนะครับ บวกน้ำที่หมูมันนอนครับผม หมูมันนอนแล้ว มันเป็นบวกครับผมมันนี่ฝนตกมาน้ำมันขังในบวก พวกฟ้านพวกหมูมาหากินครับยามเช้าฝนแบบมันก็มีครับผมมีห้อย แต่ว่าผมขึ้นมาส่งบ่ายๆครับ มันสิบ่ลงมาครับคิดว่านะครับ2คลิปแล้วที่ผมมานั่งหาหมู่หมานนี่ ผมว่าสิเป็นไปจักอาทิตย์นึงครับผม จักอาทิตย์2อาทิตย์ผมมันจะขึ้นมาใหม่ มันจะขึ้นมาแต่เช้าก็ครับ เพราะว่าขึ้นมาสวยมันมาลงครับมันมาลงมาแต่ตอนเช้า เพราะตอนเช้านอนอยู่ นอนตรงห้องครับผมมันยินเสียงไก่ขันได้ยินเสียง มันห้องเนาะไก่ก็ได้ยินเสียงไก่มันขันผม ไก่ป่า ได้ยินเสียงมันห้องยามเช้า นี่ครับบรรยากาศ บังครับห้องผมนั่ง นี่ครับ เดี๋ยว รอทะลุนเบิ่ง กรงครับผม กรงกระรอกกับกรงอันนี้ครับเด้อกับกรงไอ้ กับกรงไอ้ดักจอนฟอนครับ เอาละครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณนะครับเด้อที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกการติดตามครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ